สวัสดีค่ะ นักเรียนป .4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับวิชาคณิตศาสตร์ครูตามิสาอินคำค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 ทศนิยม การเปรียบเทียบและเรียงลำดับ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถเขียนหลักค่าประจำหลักและเขียนในรูปกระจายทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งจากสถานการณ์ต่างๆ หลักค่าประจำหลักและการเขียนในรูปกระจาย หลักหน่วย 10 ร้อย ส่วน 10 ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ส่วนร้อยทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ส่วนพันทศนิยมตำแหน่งที่ 3 ค่าประจำหลัก 1 10 100 เศษ1ส่วน10 หรือ 0.1 เศษ1ส่วน100 หรือ 0.01 เศษ1ส่วน 1,000 หรือ 0.001 ค่าประมาณหลักที่อยู่ทางซ้ายเป็น 10 เท่าของค่าประจำหลักของหลักที่อยู่ติดกันทางขวา พิจารณา 732.504 732.504 คือ 700 กับ 30 กับ 2 หน่วยกับ 5 ส่วน 10 กับ 0 ส่วนร้อยกับ 4 ส่วนพัน 7 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 700 3 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 30 2 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 2 5 อยู่ในหลักส่วน 10 มีค่าเท่ากับเศษ5ส่วน 10 หรือ 0.5 0 อยู่ในหลักส่วนร้อยมีค่า 0 4 อยู่ในหลักส่วนพันมีค่าเศษ4ส่วน 1,000 หรือ 0.004 ตัวอย่างที่ 2 พิจารณา 64.089 64.089 คือ 60 กับ 4 หน่วยกับ 0 ส่วน 10 กับ 8 ส่วนร้อยกับ 9 ส่วนพัน 6 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 60 4 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 4 0 อยู่ในหลักส่วน 10 มีค่า 0 8 อยู่ในหลักส่วนร้อยมีค่า เศษ 8 ส่วน 100 หรือ 0.08 9 อยู่ในหลักส่วนพันมีค่า เศษ 9 ส่วนพัน หรือ 0.009 ตัวอย่างที่ 3 81.239 8 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 80 1 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 1 2 อยู่ในหลักส่วน 10 มีค่าเศษ 2 ส่วน 10 หรือ 0.2 3 อยู่ในหลักส่วนร้อยมีค่าเศษ 3 ส่วน 100 หรือ 0.03 9 อยู่ในหลักส่วนพันมีค่าเศษ 9 ส่วน 1,000 หรือ 0.009 ดังนั้น 81.239 เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ เท่ากับ 80 บวก 1 บวกเศษ 2 ส่วน 10 บวกเศษ 3 ส่วน 100 บวกเศษ 9 ส่วน 1,000 หรือ 81.239 เท่ากับ 80 บวก 1 บวก 0.2 บวก 0.03 บวก 0.009 เรามาดูงานวันอังคารที่ 21 ธันวาคม 2564 นักเรียนทำแบบฝึกหัด 7.7 ถึง 7.8 หน้า 27 28 เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อย แบบฝึกหัด 7.7 นะคะ 1. เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดมีค่าน้อยสุดนะคะ ก็คือ 15.022 ข้อ 2 เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดมีค่ามากที่สุด ก็คือ 711 นะคะ เพราะอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 700 ข้อ 3 เขียนในรูปทศนิยม 2 10 กับ 6 หน่วยกับ 3 ส่วน 10 กับ 5 ส่วนร้อยกับ 2 ส่วนพัน เท่ากับ 26.352 แบบฝึกหัด 7.8 เติมตัวเลขแสดงจำนวนในสี่เหลี่ยม ข้อ 1 56.591 เท่ากับ 50 บวก 6 บวกเศษ 5 ส่วน 10 บวกเศษ 9 ส่วน 100 บวกเศษ 1 ส่วน 1,000 ข้อ 2 เขียนในรูปกระจาย ข้อ 1 65.302 เท่ากับ 60 บวก 5 บวกเศษ 3 ส่วน 10 บวกเศษ 3 ส่วน 1,000 ค่ะ นักเรียนทำเสร็จแล้วเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยส่งในอัลบั้มห้องนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ